สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ช่างต๋อยบ้านดอนทุกท่านนะครับ <coughs> วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ พาลูกมาเที่ยวนะครับ นี่คือวัด วัดลุมพุกนะครับ คำชะโนดอีสานใต้นะครับ ตาม ตามที่เขาลงไว้นะครับ
สืบลูกสืบหลาน ชาวบ้านรวมใจมากมี มงคลแห่งวัดแปรพลันด้วยบารมี
วัดลุมพุกอุดมพนารามนะครับ เขาแนะนำให้ขึ้นไหว้พระก่อนนะครับ
องค์ปู่นาคาธิบดีผู้ยืนใจ องค์ญาณคินีศรีปทุม
อือหือ ตามกำลังศรัทธาไหม
หยิบดอกไม้นะครับคนละหนึ่งถาดได้เลย นะครับ ดอกไม้นี่หยิบได้คนละหนึ่งถาดนะครับ
มี ครับ
เดี๋ยวเราไปไหว้สมเด็จปฐมทรงเครื่องมหาจักรพรรดินะครับ
ครับผม
เนาะส่วนใครอยากจะทำบุญนะครับ ก็ตามแต่ศรัทธาเอาใส่ตู้ได้เลย
อ๋อ ครับผม
หยิบเลยเหรอ
<coughs> หยิบเลยลูก คนละหนึ่งถาด
อันนี้อันนี้มาจากบ้านไหนกันครับเนี่ย
เอ่อ มาจากวังหินครับ บ้านดอนพระเจ้า อำเภอวังหิน
เออไม่ผิด
<laughs> ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราไปด้านหน้าพระประธานนะเดี๋ยวเราจะไปสวดคาถามหาจักรพรรดิแล้วก็ไปวางถาดดอกไม้ถวาย
ครับ
อุ้ยผีเสื้อ
ไหน
ผีเสื้อเต็มเลย
อืม
นะครับหน้านี้ผีเสื้อเยอะนะครับ อันนี้มัน หมดช่วงฝนตกช่วงก่อนนี่ยิ่งเยอะกว่านี้
ครับ
เนี่ยสลายเต็มเลย เดี๋ยวกราบกันก่อนนะครับสามครั้ง แร่พญาสมิงเหล็ก นะครับ
นี่แหละครับ
แล้วก็ดาบปราบไพรี
อืม ครับผม
แร่พญาสมิงเหล็กนะครับเราจะยกอธิษฐานเสี่ยงทายเนาะว่าสิ่งที่ทำนะครับดีสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาหรือว่าเป็นสิ่งดีเป็นสิ่งมงคลหรือไม่
อืม
นะครับก็สามารถอธิษฐานเสี่ยงทายนะครับลองยกหินดูได้
ครับ
หรือใครอยากจะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
โอ้
นะครับก็ยกดาบนะครับตัวเอ่อตัวดาบปราบไพรีได้นะครับจะได้ขจัดปัดเป่านะอุปสรรคสิ่งไม่ดี
อืม ครับ
นะครับ ตัดนะครับสิ่งที่ไม่ดีนะครับออกจากชีวิตเรา
อืม เอาลองดูไหมหนู
ลองดูเปล่า
เอาลองดูสิหนูอยากลองหนูก็ลองดู
เฮ็ดจั่งใด
หนูก็อธิษฐานแล้วหนูก็ยกดู
หิน
นะ
แร่พญาสมิงเหล็กตัวนี้ใช้มือข้างไม่ถนัดนะครับในการยก
ป๊าด
นะครับเราถนัดขวานะครับจะใช้มือข้างซ้ายนะครับ
เออ เออ อ่ะหนูก็ลองดูลองดูลูกลองดู มาถึงแล้วเราต้อง
อธิษฐานอธิษฐานก่อนได้นะครับ
อธิษฐานอ่า
ต้องพนมมือบ่
อืมพนมมืออธิษฐานแล้วหนูก็ลองยกดู
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวหลวงตา อธิษฐานส่งเป็นยังไง
สวยนะครับสวยมากเลยครับน่ามาเที่ยวนะครับ
อย่ามา
เพิ่นให้ยกมือสิบ่ถนัด
ก็ข้างที่ว่าถนัดไงเนี่ย ยกมา
เออต้นอ้อมยกได้
ข้างเดียว
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
พยาบาลหนูจะผ่านแน่เลย
ผ่านแล้วแต่หนูจะสำเร็จไง
เออนั่นแหละหนูขอเหลืองพยาบาลมันจะไปได้ดีแน่ๆเลย
เออ อืม
นะครับยกดาบได้นะยกดาบสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
อ้าว
เฮ็ดจั่งใด
ก็ยกขึ้นมาจาก
เดี๋ยวยกดาบขึ้นมาก่อนนะครับมาพนมไว้ตรงหน้าอก
อืม
ตั้งนะโมสามจบสวดคาถาให้เสร็จเลย
ลองดูไหม คุณน้ำอ้อยลองดูไหม เนี่ย
มันจะขึ้นบ่เนี่ย
หนูอธิษฐานก่อน พนมมืออธิษฐานก่อน ที่นี่คือตำบลอะไรครับ
อันนี้ตำบลโคกตาลครับ
บ้าน
บ้านลุมพุก
บ้านลุมพุกนะครับบ้านลุมพุกตำบลโคกตาล
นะครับขยายมือออกนะครับเราสวดคาถาเสร็จแล้วขยายมือออก
อำเภอภูสิงห์
ทำใหม่ๆให้ขึ้น
นะครับขยายมือกว้างๆเลยนะครับ นะครับแล้วก็ยกข้ามศีรษะนะครับ เอาดาบมาวางไว้ตรงท้ายทอย
ระวังลูกผิด
นะครับมือข้างขวาก็ดึงดาบออกนิดนึง นะครับเพื่อให้อำนาจพุทธคุณในดาบเนาะนะครับดึงออกอีกนิดนึงนะครับ
อืม
เพื่อให้อำนาจพุทธคุณนะครับภายในดาบนะครับครอบคลุมคุ้มครองขจัดปัดเป่าเนาะตัดสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีนะครับ จากนั้นก็ใส่คืนไว้ในฝัก ยกข้ามศีรษะมานะครับแต่หน้าผากหนึ่งครั้ง อธิษฐานขอพรได้นะครับ
ใคร เออ ท่องไอ
ตั้งนะโมสามจบ
ตั้งนะโมสามจบก่อนลูก
นะโมสามจบก่อน แม่ขอตั้งหน่อย
สวยนะขนาดพื้นก็ยังสวย
แม่ขอตั้งหน่อย
สวยนะครับ น่ามาเที่ยวนะครับ ผู้ที่ ยังไม่เคยมาลองมาสัมผัสดูนะครับ เขาใส่ทำบุญ นี่คือเงิน ต่างประเทศนะครับ เงิน อันนี้น่าจะเงินกัมพูชาหรือเปล่า อันนี้ ออสเตรเลียนะครับ แฟดกันนะครับ อันนี้ออสเตรเลียนะครับ อันนี้อินโดนีเซีย
มีชื่อเดะนี่ มีชื่อแต่ละคน
สงสัยเขาจะให้เราอธิษฐานนะ ให้เสียงดังไกล
อืม
อืม นี่ไง ขอให้ข้าพเจ้ามีชื่อเสียงส่งดัง
บท
โด่งดัง ร่ำลือ
เอาบ่เฮ็ดชื่อเสียงพอจะได้โด่งดัง
อืม เขาเอากระดิ่งมาจากไหน ฮะ
ซื้อไง
โอ้โห ดังดี
ซื้อสี่สิบเก้าบาท
<laughs>
<laughs>
เยอะอยู่ครับ ก็จะมากันเรื่อยๆอยู่
ครับ
นะครับถ้าจะทานกาแฟโอวัลตินนี่จะอยู่ด้านข้างนะครับ น้ำดื่มในรังนะครับหยิบได้
ครับ
จะมีน้ำดื่ม เดี๋ยวเอาครับ
เขามีน้ำดื่มฟรีด้วยนะครับ
พระแม่นางกวัก
มีผู้แนะนำเหมือนไกด์นะครับ แล้วก็พาเรา
แม่นางกวัก พระพิฆเนศ
อยากไปไหว้ไหมล่ะ
พระพิฆเนศนี่เรื่องเงินหรือเปล่า เงินทอง อันนี้คืออะไรอ่ะหนูไม่เคยเห็นเลย เป็นไม้พญานาคแล้วก็นั่งในอิหยังอ่ะ
เราถอดรองเท้าไหม
อืมเฮ้ยน่ากลัวมาก
ไม่รู้นะ ถอดรองเท้าดีกว่า
มาช่วยก่อนก็ได้
มีประจำอยู่คู่โลก ยิ่งกว่าโชคใดๆที่ใฝ่ฝัน
พระศรี
โชคจะดีหรือร้ายอย่างไรกัน
ไปไหว้อัน
พระศรีวลี
ข้อสำคัญอยู่ที่มีศีลธรรม
ไปไหว้อัน พันธชาติกวักทรัพย์พันปีนะครับ พระแม่นางกวักนะครับ
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไหว้พระแม่นางกวักเสร็จแล้วนะครับเอาหน้าผากนะครับไปแตะกับนิ้วท่านด้วย
โอ้ครับ
อ๋อ
ให้ท่านกวักแต่สิ่งดีๆนะครับก็สิ่งนี้
เดี๋ยวขอพ่อหน่อย
ไก่หมูไก่
อืมมันเป็นคน
แม้ถึงเวลาที่สาธุชนท่านเดินทางกลับ หลวงพ่อจอยก็ขออำนวยอวยชัยให้ท่านและครอบครัว
ไปไปแคปเอา ไป
ค่ะมันก็มีรูปกล่องสามารถกดถ่าย
เออกระทายเอาก็ได้
เพิ่นนั่งอหย่างหมา
สาธุ
ก็เหรอ สิงเหรอ
ใช่ สิงไง หนูดูตัวสิ ตัวก็เป็นสิงอยู่แล้ว ไป เราไปดูข้างใน คำชะโนดอีสานใต้นะครับ
บูชาดอกไม้ก่อน
อืม
เอาทีละอัน ผ่านดอกไม้
นี่เหรอ
อืม
ตามศรัทธาเลยนะครับ
ครับ
หยอดตู้ไหนก็ได้นะครับตู้ไม้จะเป็นร่วมสร้างหอระฆัง ตู้เหล็กนี่จะเป็นนะครับบูชาดอกไม้ส่วนใครอยากจะร่วมสร้างนะที่หยอดใส่ตู้กระจก
องค์พระปฐม ทรงเครื่องม
ได้เลยนะครับดอกไม้ด้วยนะครับเดี๋ยวดอกไม้ไปไหว้พระประจำวันเกิด
องค์ปู่นาคา
ครับที่นี่ทำบุญครั้งเดียวนะครับได้ทุกเรื่อง
โอ้ย แม่
ศรีปทุมมามงค
เอาที่ละ
อันนี้หมากพลูนะครับไหว้บูชาภูมิวัด สองสองเสียง
โอ้ อืม
ดอกไม้ไหว้พระประจำวันเกิดบายสีนี่ไหว้องค์พญานาค
ครับ
หมากพลูตัวนี้นะครับเห็นต้นไม้ใหญ่ฝั่งนู้นนะครับสูงตรงนู้นเลยตรงนั้นจะมีศาลปู่ตาภูมิวัดนะครับเดี๋ยวเราไปไหว้เจ้าที่วัดยุงกัดนะครับเห็นไหม ปัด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 ไม่ต้องตกนะครับปัดออก
<laughs>
กำลังง้างแล้วนะง้างแล้วนะครับ
เกือบแล้ว
อันนี้ผ้าแดงนะครับก่อนเข้าเดี๋ยวเราเขียนผ้าแดงก่อนนะครับจะมีไทรใหญ่อยู่ตรงข้ามสนามเนาะอายุหลายร้อยปีเลยเดี๋ยวเราผูกต้นเอ่อผูกผ้าแดงเสริมสิริมงคลเสริมบารมีต่อชะตาอายุ
โอ้ ครับ อ่า ครับ
เดี๋ยวก่อนเข้านะครับเขียนผ้าแดงกันก่อนปากกาอยู่ด้านข้างนะครับเขียนชื่อเขียนนามสกุลเขียนวันเดือนปีเกิด
อ่ะ เราไปเขียนผ้าแดงก่อนนะครับ ครับ
นะครับพื้นที่เหลือก็เขียนคำอธิษฐานขอพรลงไปได้
อ่า
หนูเขียนก่อน
เอาหนูเขียนก่อนเลยใครพร้อมเขียนก่อนเลย
เอาเขียนคนละ
ขอพรพ่อครู พญานาคเกล็ดงาม
ชื่อสกุลวันเดือนปีเกิด
ครับพื้นที่เหลือก็เขียนคำอธิษฐานขอพรลงไปด้วยได้
ญาติโยมต่างมา พึ่งพาพึ่งจิตพึ่
เขียนตัวใหญ่ๆหน่อยก็ได้นะเพราะว่าถ้าเขียนตัวเล็กๆบางทีมันซึม
งใจ สวดมนต์ข้ามป
อ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่
ี มากมีญาติโยมจีนไทย
ก็ประมาณนั้นนะครับกำลังสวย
สงกรานต์รวมใจ
ครับ
และแห่เทียนเข้าพรรษา
เออ เขียนส เออ
ทุกปี
วันเดือนปีเกิด
เออวันที่ วัน
กายะวาจะจิตตัง อหังวันทานิ นาคาธิบดีศรีสุโธ
ครับ
วิสุทธิเทวา ปทุม
อ้าวเสร็จเรียบร้อยไป
ขอเชิญลูกหลานชายหญิงมากราบไหว้
นะครับเดี๋ยว ก่อนเข้านะครับเราก็จะตีฆ้องนะครับหรือว่าตีระฆังกันก่อน
กันได้ ณวัดลุมพุกอุดม พนา
ครับ
รามแห่งนี
เราบอกเทพเทวานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ด้านใน
้
อ๋อ ตีฆ้องตีระฆังก่อน
เชิญลูกหลานหญิงช
ค่อยเข้าไป
ตีฆ้องก็ได้นะครับหรือว่าจะ
าย มาได้
ครับ
ตีระฆังก็ได้
เลยตั้งอยู่อำเภอภูสิงห์ถิ่นดอกลำดวนช่วยหลงไหลบุญกุศลจะนำพาให้สุขใจเออ
ไป อืม เดี๋ยวหนูหนูมือหนูว่างข้างนึงหนูตีตีระฆังเลยลูก
โชคดีร่ำรวย
เออเอา
เอาหนูตี
<laughs> เอาเอาออกมาขอดีๆ โอ้โห
สามครั้งนะครับเนี่ย
สามครั้ง
ครับจากนั้นเดินเลี้ยวซ้ายนะครับไปตามป้ายเนาะเดี๋ยวเราไปไหว้พระประจำวันเกิด
ครับ อืม
นะครับเดินเลี้ยวซ้ายเลยนะครับ ลอดลำตัวนะครับฝั่งนี้จะเป็นแม่ย่าศรีปทุมมา
ครับ
เวลาเดินลอดลำตัวท่านก็แตะสัมผัสตรงเกล็ดท่านได้เนาะขอค้วามเป็นสิริมงคล
โอ สวยครับสวย
วิมีเซียมซีด้วย
เอ้ย คนมักเซียมซี่เนาะ
บูชาประจำวันเกิดของใครของมันนะดอกไม้
เดี๋ยวเราถวายดอกไม้นะครับตรงนี้
นี่ครับ อือหือ มากันนะครับ ครั้งหนึ่ง เดี๋ยวผมเดินเข้าพาเพื่อนๆไปดูตรงนี้ก่อนนะ อู้ลมเย็นมากเลยครับ ลมลื่นครับ สวยงาม ขอไปหาลูกนะ เห็นเนาะ เขาไหว้ตรงนั้นอ่ะ
คำชะโนดอีสานใต้
เออ
ถ่ายรูป
ถ่ายแล้ว คุณอยากถ่ายไหมล่ะ นี่ไง ที่ที่เขา ให้เราไหว้ กัน เอ๊ะ ถ้าคำหมาคำภู คำหมาคำภูก็
ขอพรขอ
อ่ะ เขาก็จะมีคาถาให้เรา ได้บูชานะครับ ร่มรื่นครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านผมนะครับ ประมาณห้า ห้าสิบกว่ากิโล ก็ถือว่าไม่ไกลนะ ผมก็มา พอดีมาหาหลวงพ่ออยู่ที่วัด ป่าตะโมกด้วยนะครับ ก็เลย มาเที่ยวตรงนี้หน่อยนะครับ ได้ยินแต่ชื่อครับ เพิ่งผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ สวยครับ ดู ดูมีความขลังครับ ผมเดินไปฝั่งนู้นก่อน ผมจะพาเพื่อนๆไปดู ตรงนี้หน่อยนะครับ ร่มรื่นร่มเย็นนะครับ น่ามาเที่ยวนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ที่ยังไม่ได้มา เชิญชวนเลยนะครับ